ในการให้น้ำกาทุเรียน ให้น้ำในซอยใส่หัวสปริงเกอร์ วิดใส่ สปริงเกอร์น้อยหัววิดวิดใส่เนี่ย ข้างในนู่นวิวชานี่มงมงหลังคาแล้วในวิวมะนาวนู่น เดี๋ยวที่เราทำทำให้ลงสวดนี่แหละ ส่วนแปลงสาธิตเนี่ยแต่ยังพื้นที่แปลงยังปรับไม่จบยังไม่เสร็จ ที่ทายให้ดูตอนนั้นยังไม่จบก็เลย เอาเบียร์กามาเลี้ยง เลี้ยงที่พักตัวก่อน ส่วนชะอมมันไหม เนี่ยก็จะประมาณนี้เนี่ยเนี่ย นี่คือส่วนที่พร้อมที่จะ พักด้วยแล้วก็เป็นส่วนที่เอาลงคอกไว้แล้วบ้างก็มี แล้วก็ อันที่จะลงเนี่ยทางนั้นเลยเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะจำนวน ต้นกา อย่างละสี่ร้อยต้นแต่ยังไม่ไม่ถึงน่าจะได้ร้อยกว่าต้นแต่ยังร้อยสองร้อยต้นก็มีอย่างแต่ละอย่าง จะประมาณนี้ เลยถือโอกาสถ่าย มาให้น้ำก็เลยมาถ่ายทำให้ดู เอ่อตอนนี้วิทน้ำ วิทน้ำเนี่ยที่ส่วนนี้ เลยถือโอกาสมาถ่าย เออระบบน้ำยังไงน้ำเยอะน้ำในคลองเนี่ยน้ำน้ำคลองธรรมชาติเนี่ยมันจะเคียน บนเขาไหลออกมาคลองใหญ่ แล้วก็ใช้ ปั๊มน้ำ วิทย์ขึ้นมา ต่อสายโซ่ไฟหัว วิทย์รถเนี่ยไหมนองหมดแล้วน้ำเห็นไหม อืมหัว ก็เยอะอยู่นะหัวที่มาใช้วิทย์ดู ไปได้ร้อย เดี๋ยวโอกาสดีจะพาไปให้ฟาร์มหนูให้ดูด้วย มีฟาร์มหนูด้วย มีทำอาหารหนูมีอะไรทุกอย่างทำหัวอาหารเองเม็ดเองหมดทุกอย่าง แต่ก็น่าจะพาไปหรอกในตัวนี้ก็เลยถ่ายให้ดูส่วนไป จะแยกเป็น อี พี ไป ประมาณนี้การให้น้ำ ส่วนชะอมแล้วก็ กา ต้นพันธุ์ ที่รอการลงปลูก ที่ฟาร์ม ทุเรียนแดงอินโดนี่ประมาณสองร้อยต้นแต่ยังไม่ถึงเดี๋ยวนี้น่าจะได้ร้อยกว่าต้นอยู่ แดงอินโดที่เราท้ายถุงนี้ทำการท้ายทำให้ดูในการการเป็นถุงตัดรากยังไงนะเนี่ยพวกนี้เนี่ยเพิ่งเอามาใหม่ อันเก่าเขาตัดไปหมดแล้วก็ ต้นแข็งแรงหมดแล้ว นี่ต้นไม้ที่ทำการตัดวันนี้เลยเชื่อคาดท้ายทำเพื่อเป็นความรู้ของเกษตรกรมือใหม่ ใครซื้อมาที่ไม่กล้าตัด ดูไว้ตัด คือทางรอดเท่านั้นครับ ถ้าไม่ตัด ปล่อยเลี้ยงไปแป๊บนึงก็ ตายเฉยๆยืนตายเลย เนี่ยเป็นความรู้ดีๆเดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตมาให้ดู ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเยอะแยะหมดเลยต่อไปเดี๋ยวจะ ทำให้ดู ถ้าส่วนฝามีสำเร็จนี้ จะ นั้นให้ดู ทุกช็อต ครับผม อี พี นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเด้อให้น้ำเอาแค่นี้ก่อนครับผมครับ